อันนี้ก็เป็นการขนส่งไผ่ซางหม่นขนาด สี่ นิ้ว อ่า สี่ถึงห้า นิ้ว แล้วก็ ห้า นิ้วถึง หก นิ้วนะครับ คัน สิบ ล้อเนี่ยใส่ สิบ อ่า สิบสี่จุดเก้า ตันนะครับ ใส่ไปรวมทั้งหมดรวมรวมน้ำหนักแล้วเนี่ย ใส่ได้ไป สิบสี่ ตันกับกับ เก้าร้อย กิโลเลยไม่ถึง สิบห้า ตันเนาะ เพราะว่ารถไอ้รถสิบล้อเนี่ยบรรทุกได้เต็มที่พิกัดไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนะครับผม อ่า เราก็ทั้งรวมๆทั้งรถทั้งของทั้งไม้อย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าไม้ของเราเราก็ใส่ได้ประมาณเนี้ยไม่เกิน สิบห้า ตัน ถ้าใส่ สิบห้า ตันนะคนขับไม่ไม่ไม่ได้นั่งละ อันนี้ก็ใส่พยายามใส่เต็มที่ครับผม เพราะไผ่ซางหม่นนี่มัน อ่า มันส่วนมาก อ่า จะแพงในเรื่องของค่าจัดส่งเนาะ อย่างกับส่งไปภาคใต้อย่างเงี้ย ค่าขนส่งในเที่ยวหนึ่งเกือบ สองหมื่น บาทนะครับ ค่าจัดส่งนี่นะ อ่า ถ้าส่งแถว แถวแถวภาคกลางแล้วก็เที่ยวหนึ่งก็ประมาณหมื่น หมื่นสองเนี่ย รถต่อรถคันรถสิบล้อนะ ถ้าเอาหกล้อขนส่งนี่แทบจะไม่คุ้มเลยนะครับผม เพราะว่าส่วนมากพี่เขาก็เอาไปแช่น้ำยากันเนาะ เอาไปแช่น้ำยาเสร็จแล้วก็ขายเป็นลำอย่างเงี้ย ส่วนมากก็บางคนก็เอาไปขายเป็นลำอย่างเงี้ย หน้าร้านที่ไหนอยากจะเอาไปจำหน่ายก็ติดต่อได้เนาะ ครับผม การอาจจะเอารวมๆไปหรือว่าจะเอาไปขายเป็นพวกไผ่ซางหม่นอย่างเงี้ย อ่า ช่วงนี้มันก็พอ พอ พอมีอะเนาะ ไผ่ซางหม่นไซส์ประมาณ ห้าหก นิ้วนี่จะหายากครับผม ส่วนมากก็ตัด หก เมตรอย่างเงี้ยนะ อ่า ตัดแล้วก็ปิดข้อหัวท้ายให้พี่เขาอย่างเงี้ย กับการทำงานแต่ละอย่างละอย่างหนักเหมือนกันนะ ลำหนึ่งนี้น้ำหนักตั้งหลายสิบกิโลครับผม ตัดมาใหม่ๆอย่างเงี้ย อ่า บางคนก็เอาแบบแช่น้ำยาแล้ว บางคนก็ยังไม่เอาแช่อย่างเงี้ยนะ
อันนี้ก็เป็นพวก
บางคนก็เล็กๆน้อยๆก็มาเอาที่บ้านเองอย่างเงี้ยครับผม
ไผ่ซางหม่นเนาะพี่ พี่พี่ชุมชนในชุมชนหมู่หกนะ
แบบบางคนเอามาเอาร้อยลำสองร้อยลำห้าสิบลำสามสิบลำสิบลำหนึ่งลำก็ขายครับผม
เฉพาะหมู่หกตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แต่ครึ่งท่อนก็ไม่ได้ขายแจกฟรีครับ
พี่ๆเขาก็มารับเอาไปฟรีได้นะคนละสองสามต้น
ที่เขาอยากได้ก็มาเอาได้ที่บ้านนะครับผมเศษไม้เศษอะไรไม้ไผ่อย่างเงี้ยเนาะ
เพื่อเอาไปทำซุ้มประตูหน้าบ้านในงานเทศกาล
สร้างหมดถ้าแบบมันก็ส่วนมากก็ไปอยู่ในงานโครงสร้างซะมากกว่า
ยี่เป็งนะครับผม พี่ๆเขาก็มาเอาเอาไปได้เนาะ
โครงสร้างกับงานเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ย
คนละสองลำสามลำเอาไปทำเสาครับผมทำเสาตกแต่งทำซุ้ม
เราปลูกไม้ไผ่ว่าเราควรจะเอาไปแปรรูปไปแปรรูปแบบไหนอย่างเงี้ยเนาะ
อย่างเงี้ยเออเออทาง ผู้นำชุมชนก็บอกว่าเออทำมีการประกวดซุ้ม
อ่าถ้าไผ่ซางหม่นที่มันมีราคาขึ้นไปก็มีขนาด สี่นิ้วขึ้นไปนะ
อ่าประตูหน้าบ้านเนี่ยตกแต่งด้วยดอกไม้จะเอาไม้ไผ่ไปประองค์องค์ประกอบก็ยินดีนะครับผม
ถ้าต่ำกว่าสี่นิ้วนี่มันไม่ค่อยขายเขาขายได้แต่ว่าไม่ค่อยได้ราคาครับผมส่วนมาก
มารับฟรีได้เนาะอ่าเฉพาะ
อ่า ผมก็จะส่งแถวภาคเหนือตอนบนเนาะ
อ่างานงานงานยี่เป็งนะ
อ่า ภาคอีสานตอนบนอย่างเงี้ยภาคไอ้ตะวันออกก็ได้อยู่นะสามนิ้วกว่าสี่นิ้วต้องมีแหล่งน้ำด้วยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าผู้เฒ่าผู้แก่อยากจะเอาไปตกแต่งร้านก็ยินดีนะครับผมก็มาเอาไปได้เลยนะครับผม
ถ้าเป็นแหล่งทรายไอ้แถวภาคกลางนะเป็นทรายเป็นกรวดพวกเนี้ย
มาไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเอาไปส่งให้ครับผมถ้าใครอยากได้แล้วก็โทรมาเนาะ
ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ปลูกนะถ้าปลูกขยายพันธุ์น่ะได้
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเอาไปส่งให้ที่ที่ที่บ้านเลยครับผมแต่ว่าต้องทำซุ้มประตูนะ
แต่ถ้าปลูกเพื่อขายลำมันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง เพราะว่า
ทำซุ้มประตูเอาไปจัดงานลอยกระทงอะไรพวกนี้
ไม้ไผ่มันได้แค่สามนิ้วสามนิ้วกว่า แล้วเป็นหางหนูอย่างเงี้ยเนาะ
เราก็ยินดีให้กับชุมชนนะครับ
อย่างไม้ไผ่บ้านผมนี่ไซส์ห้าหกนิ้วตัดหกเมตรได้สามท่อนเลยนะครับสบายๆเลยนะ
มีไผ่ซางหม่นไผ่ลวกไผ่อะไรก็ มาเอาที่บ้านได้นะครับผม
ส่วนปลายผมก็เอามาตีเป็นพวกงานฟากงานอะไรพวกนี้แหละครับเป็นไม้เส้นบ้างตีฟากบ้าง
กับไผ่ซางหม่นไผ่ลวกแดง
ทำเป็นเส้นตอกเพื่อเอาไปสานเสื่อลำแพนบ้างก็อยู่ที่ว่าเราจะไปทำงานหน้างานประมาณไซส์ไหนครับผมพี่ๆบางคน
เหนื่อยไหมเนี่ยนัท ฮะไม่เหนื่อยเนาะ ฮะ เออลำหนึ่งนี่สามสิบกิโลใช่ไหม
แต่บางคนชื่นชอบนะในการที่ว่าไอเอามาเอาไผ่ซางหม่นมาไอ
ฮะ เอามาแจกเปิ้ลครับแปลงงานลอยกระทง
มาทำงานอย่างเงี้ยพี่เขาว่า
เปิ้ลเอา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 ไปเลยแปลงซุ้มประตูซุ้มอย่างก็แล้วแล้วแต่เปิ้ลไหนอะ
ไผ่ซางหม่นไปทำอะไรได้บ้างเงี้ยมันก็มีอบรมอยู่เรื่อยๆนะ อย่างช่วงสิ้นปีนี่ผมก็จัดนะ
เอาฟรี
สิ้นปีวันที่สามสิบ อ่า สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งก็อบรมนะครับผม
อ่า
อีกอันหนึ่งก็วันที่สิบห้า สิบหกธันวาเนี่ยแหละครับ ที่จะอบรมครับ